ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนเด้อ ยังวะ ตอนนี้ก็มาดูหมาใคร เธอชื่อว่ายังไงคะ ฮะ ทางลงไปทางนี้บ้านพ่อน้องชมพู่คุณอนามัยค่ะ โครงการปลูกป่า เรามาทบทวนความหลังกันเนาะ นี่กระต๊อบห้างยายอุ่น ที่ขายของอยู่ตรงนี้ค่ะ แกก็จะมาวางฟักทอง ฟักแฟง ตรงนี้ค่ะ ยายอุ่นก็นั่งขายของนะคะ ลุกค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มียายอุ่นแล้วเนาะ ก็นึกถึงอดีตที่ผ่านมา แกก็สร้างความดีให้ลูกหลาน นี่ก็บ้านแกค่ะ เงียบเชียบ มีอยู่แต่น้ำเพชรกับเบ้น เยี่ยมบ้านยาย อืม นึกถึงเนาะ นึกถึงยาย เยี่ยมบ้านยายเด้อ การ์ตูนไปไหนวะ หืม นี่ ตอนแกยังมีชีวิตอยู่ แกเป็นคนน่ารักค่ะ ยายอุ่น ไม่มีแกแล้วก็ โอ้ย คิดฮอดคิดถึงค่ะ ก็ได้แต่ดู อืม ปลูกข่าตะไคร้แกเด้ ถ้าแกอยู่นี่โห ไม่ว่าเลยบ้านช่องห้องหอเนี่ย ไปไหน ฮะ บ่มีไผอยู่เฮือน ไปเอิ้น เฮ้อ
ตุน
ตุนจักเอิ้นมึงนู่นซะ
อยู่มันรถอยู่
เจ้าไปเอิ้นไป ไปเอิ้นเมื่อกี้นี่มันบ่ขานแม่ อืม นี่ก็ภูเหล็กไฟค่ะ ตอนเช้ามาคุณจิมมี่ ลุงจิมมี่ก็ปั่นสกูตเตอร์มาขายของช่วยยายอุ่นตรงนี้นะคะ อันอันนั้นก็ห้องน้ำคุณเด็กเด้อ สมัยตะกี้เด็กเด้อเขาอยู่นี่เนาะ เขาเช่าที่อยู่นี่ ใครเดินมาน้องตองบอก ยายอุ่นก็นั่ง ยายก็มาใส่บาตรตอนเช้า เพื่อน้องตองบ่กับเพื่อ เพื่อน่ะ หึ ไปหาเพื่อ เบิ่งมาครบนะ อีเพชรบ่ พาจนลง อยู่ห้องห้องอีเพชร ชูนอนน้ำเดียวบ่ มาเพื่อน่ะเพชร บ่ อืม อันนี้ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่แย้ม ลงไปทางบ้านอนามัยค่ะ บ้านเบนกกอกค่ะ ค่ำคืนนี้ นึกถึงยายอุ่นมากๆเลยค่ะ ยายมาอยู่ตรงนี้ คิดถึงแกเนาะ แกให้พร ให้พรดีๆค่ะ คนดีทำไมต้องไป ไปเร็วกว่าคนเลวอะ ทำไมไม่เอาคนเลวไปก่อนเนาะ คนดีๆก็ไปก่อน เงือดหลาย คนที่ไม่ดีทำไมไม่ไป หรือเขาไม่รับเนาะ คนไม่ดีเนาะ <coughs> ใช่ แย้ม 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 โอ้ มันบ่อยู่บ่ มันไปใส่เบ็ดบ่ เอิ้นใครวะ คือ ภูเหล็กไฟ ตอนเช้าต้องกินนมจืด เพื่อนแย้มมันไปใส่เบ็ดมั้ง มันใส่ มันไปใส่เบ็ดเอาปลา เอาปลาอะไรเนาะ ปลากุด ปลากุด วันวันไม่ได้คลิปมา ไม่ฝนตก โอ้นกเขาขันดีแท้ นกเขาขันดีดี <coughs> อันนี้รถพ่อผู้ใหญ่บ่ คือชงแม่น แม่นแท้เนี่ย เลี้ยวมาแล้ว รถพ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่ขับรถอยู่ รถพ่อผู้ใหญ่สองคันเด้อเขารวยเลย รวยจัด อีลุงเตรียม ทำอะไร
นั่งพักผ่อน
มาแต่ไหน
มาจากสวน
ทำไมไม่เปิดไฟ
ยังไม่ขึ้นไปเปิด
โอ้สวนไหน
สวนห้วยประสาน
บ่ คือไปไกลแท้วะ
ครับ
ป้าปานเดินมาแล้ว โอ้ป้าปานเดินมา โอเคค่ะนี่ทางไปบ้านกวนบุญนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ